สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเอาใจสาวกคนรัก Corolla Cross นะคะ มีทั้งรถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆหลายคันนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีนะคะท่านไหนสนใจสำหรับรถ ห้า ประตูนะคะ ที่จอดอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นี้มีแต่ตัวสวยๆเลยนะคะ เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ มี จี อาร์ Sport ด้วยนะคะ วันนี้เก๋จะพาชมแต่ละคันนะคะ ว่ามีคันไหนที่น่าสนใจราคาเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่บ้างนะคะ มาเริ่มกันที่คันแรกนี้เลยนะคะ จะเป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ ได้หลังคาดำด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Corolla Cross นะคะ จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็น Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นตัวนี้เลยนะคะ กล้องหน้าหลังมีให้นะ แล้วคันนี้นะคะถือว่าได้รถตัวสปอร์ตไปใช้งานตัวท็อปด้วยนะคะ นี่นะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เป็นระบบไฮบริดซึ่งประหยัดมากๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะเขาแต่งคิ้วกันศาสตร์ต่างๆ มาให้เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ เป็นรถห้าประตูที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คันนี้นะคะเป็นตัว หกสิบ ปีด้วยนะคะ เป็นรุ่น หกสิบ ปี limited เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามเก๋ได้เลยนะคะ เบอร์ด้านล่างสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ให้พาดูรอบคันนะคะ ไม่มีร่องรอยถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ แล้วกระจกด้านหลังเขาไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นหลังคาดำนะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะคะ กระจกเดิมทุกบานเลยนะคะ เป็นของศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนแน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สอบถามเก๋ได้เลยนะคะ ด้านในเก๋อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาปิดรถนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวเก๋จะส่งเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพด้านในด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ กับเลขทะเบียนนี้เลยนะคะ สนใจแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ทักมาได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวสีขาวหลังคาดำอีกคันหนึ่ง คันนี้เลขไมล์น้อยเลยนะคะ เลขไมล์น้อยไม่มาก เลขในเลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรุ่น Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะสำหรับใครนะอยากได้รถเลขไมล์น้อยๆเก๋แนะนำเลยนะ คุ้มแน่นอนนะคะ สุดคุ้มแน่นอนกับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแส สนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบทักมาด่วนเลยกับรถเลขไมล์น้อยๆ ได้เป็นตัว จี อาร์ Sport เช่นกันนะคะ ได้เป็นตัว จี อาร์ Sport เช่นกันสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนคันเมื่อกี้เก๋พาดูเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคาต่างกันนิดเดียวนะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ได้หลังคาดำนะ ได้ซันรูฟด้วยนะคะ คันนี้ได้ซันรูฟมาด้วยนะคะ ถ้าสนใจรีบทักหาเก๋ด่วนเลยสำหรับ สอง คันนี้ยังว่างอยู่ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ มาดูสีเทากันนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ใครชอบสีเทานะคะ สีสีเทาออกฟ้านะคะ คันนี้ราคานี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถปรึกษาเกได้ในการออกรถนะคะ คันนี้จะได้เป็นรุ่น Hybrid Premium นั่นเองนะคะอ่าคันนี้นะคะก็ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็มีให้พร้อมเลยนะคะ เป็นระบบแบบไฮบริดประหยัดแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะสำหรับรถ ห้า ประตูยอดนิยมนะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ คันนี้ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นั่นเองนะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้นะคะเลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ คันนี้จะได้เป็นรุ่นตัว Safety นะคะ เป็นตัวท็อปอีกคันหนึ่งนะคะ แล้วราคานะคะมีการปรับลงนะ ได้ส่วนลดหมื่นหนึ่งไปเลยนะคะ คันนี้ราคาเดิม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เป็นตัวท็อปซันรูฟมีให้นะคะ ถือว่าได้รถดีแล้วก็ราคาพิเศษมากๆ ส่วนลดหมื่นหนึ่งเลยนะคันนี้นะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ ได้ส่วนลดหมื่นหนึ่งจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ รถโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ไมล์การใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถ ห้า ประตู หรือว่าอยากได้ Toyota Corolla Cross นะคะ ระบบแบบไฮบริดประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ แล้วก็รถทุกคันนะคะ อยากได้ฟรีดาวน์สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลย เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรุ่น Safety ด้วยนะคะซันรูฟมีให้นะ ได้ตัวซันรูฟมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าสนใจรีบทักหาเกตด่วนเลยนะคะจำเลขทะเบียนแล้วแคปหน้าจอส่งมาให้เกตก็ได้นะคะอ่ะมาดูอีกคันนะคะ คันนี้พิเศษมากๆนะคะ คันนี้เป็นพระเอกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ หนึ่งล้านกับ สี่หมื่นนะ แต่ลูกค้าได้ในราคาพิเศษมากๆวันนี้นะคะ เก้าแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Corolla Cross นะคะ จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นแบบ HEV นะคะ พรีเมียมนั่นเองนะคะ ได้เป็นตัว เอ่อ HEV นะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ประหยัดกว่าป้ายแดงนะคะ ได้หลายหมื่นเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ลูกค้าจะได้แต่รถดีๆไปใช้งานกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะคัดแต่รถเกรด A ให้ลูกค้านะคะ แล้วรถที่นี่นะคะ รับรถไปภายใน สามสิบ วันนะคะ รถมีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถเอาเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลย เราดูแลให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายภายใน สามสิบ วันนะคะ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ใกล้บ้านได้นะคะ เข้าศูนย์ใกล้บ้านแล้วก็เดี๋ยวทำบิลเบิกจ่ายเป็นราคากลางให้นะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ ถือว่าเป็นรถยอดนิยมสำหรับลูกค้าทุกวันนี้ก็ขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วรถก็ขายออกทุกวันนะคะ แล้วก็มีเข้ามาทุกวันเลย แล้วที่เก๋พาดู ห้า คันนี้นะคะ คือราคาพิเศษสุดๆเลย แล้วก็เลขไมล์น้อยๆนะคะ น่าสนใจนะคะสำหรับรถเลขไมล์น้อยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราคุ้มค่ามากๆ น้องๆป้ายแดงเลย อย่างเช่นคันสีดำนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าประหยัดไปหลายหมื่นนะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้น สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเทียบกับป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ซื้อรถกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือต้องซื้อกับบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายรถมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ท่านไหนสนใจไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ ทักมาหาเก๋ได้เลย และลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะคะ สามารถปรึกษาเก๋ได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่าง แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปใหม่กันนะ สวัสดีค่ะ